วันนี้เราจะมาพูดถึงการปิดการแจ้งเตือนแอปทำยังไง แหมขึ้นมาปุ๊บมันก็มีเด้งดังแจ้งเตือนเลย <laughs> ได้ได้โอกาสจริงๆอ่ะการแจ้งเตือนมันก็จะมีตรงที่เรารูดเมนูทางลัดลงมาแล้วมันก็จะมีหน้าต่างแบบนี้เกิดขึ้น เคยมีคนถามว่ามันจะปิดยังไง อันนี้เราอยู่ในเครื่องโทรศัพท์สมาร์ทโฟน Xiaomi Redmi Note เก้า อันนี้เนี่ยเยอะ อันนี้เยอะเลยให้คุณปิดแบบละเอียดยิบเลย คุณจะปิดอะไรไม่ปิดอะไรเนี่ยนะ อันนี้เขาจะมีให้คุณเลือกทำอะไรได้บ้าง เออนะ ปิดการแจ้งเตือนของแอปเนี่ยเพื่อ เพื่อความเพื่อความเพื่อความอะไรเพื่อความมีโลกส่วนตัวสูงไม่อยากจะให้มีการแจ้งเตือน โอ้ยนะ อืม <coughs> แล้วพี่จะใช้ไปทำไมก็สงสัยเหมือนกัน <laughs> อ้าวเอาบางทีก็สงสัยใช่ไหมเอาเพราะถ้าพี่ปิดการแจ้งเตือน อย่างที่อย่างพี่มีไลน์เงี้ยปิดการแจ้งเตือนไลน์แล้วพี่จะมีไลน์ไปทำไม แล้วแล้วแล้วมันเป็นช่องทางในการติดต่อสื่อสารนะนะแล้วที่ปิดแล้วพี่ใครจะติดต่อสื่อสารพี่ได้เหรออันนี้เป็นคำถามที่ต้องถามตัวเองเหมือนกันนะอาแต่ช่างเธออยากจะปิดก็ปิดเอามามามาในนี้มันจะมีอะไรให้เราปิดบ้างแล้วปิดละเอียดยิบเลยนะพี่จะปิดอะไรโอ้โหบานเลยปิดได้หมดอย่างที่ต้องการอืมอันนี้เนี่ยมันจะมีอะไรบ้างเราก็ต้องไปดูในตั้งค่าสิจ๊ะมาเราเข้าไปในตั้งค่าแล้วจากนั้นเมื่อเข้าไปในตั้งค่าแล้วเลื่อนหน้าจอลงไปข้างล่างเสียหน่อยหนึ่ง อ่ากลางไม่ไม่ไม่เยอะนะอ่าแล้วก็จะไปเจอนี่การแจ้งเตือนอันนี้เนี่ยปิดการแจ้งเตือนของแอปเข้ามาตรงนี้เลยพี่การแจ้งเตือน ในนี้เนี่ยจะมีให้เราเลือกถ้าคุณอันนี้มันจะมีให้เราปิดจากตรงเนี้ยเนี่ยมีให้เราปิดเลยอะไรที่เด้งมาอันล่าสุดแล้วเด้งเยอะเนี่ยมันจะขึ้นมาเป็นอันดับแรกๆอย่างที่เห็นเลย ปิดตรงนี้คือปิดทั้งหมดคือปิดการแจ้งเตือนอันนี้เนี่ยเลือกได้นะอันนี้เดี๋ยวก่อนมีให้เลือกถ้าปิดทั้งหมดจะปิดตรงนี้ก็ตามใจแต่ถ้าจะปิดแบบเอาแบบรายละเอียดอันนี้มันจะมีอะไรให้เราปิดบ้างอันนี้ขอให้คุณเลือกสามอย่างเลยอันนี้มันจะมี การแจ้งเตือน บนหน้าจอล็อกอะ่ะเมื่อเวลาคุณโทรศัพท์คุณมืดมืดมืดหน้าจอดับมืดมืดนะมันเรียกอะไรดีหน้าจอล็อกอยู่อ่ะมืดมืดไม่มีอะไรเลยอยู่ดี มีเสียงดังขึ้นมาแล้วก็มีการแจ้งเตือนอันนี้แถบการแจ้งเตือนบนบนหน้าจอล็อกคือมันจะมันจะมีแถบขึ้นมาอันนี้รำคาญไหมอันนี้รำคาญไหม <laughs> อันนี้ถ้าไม่รำคาญเปิดไว้ก็ได้ใช่ไหมอ่ะอันนี้แล้วถ้าเกิด เราอยากจะปิดอย่างอื่นล่ะอ่ะอย่างอื่นมันก็จะมีอีกใช่ไหมอันนี้ก็จะเป็นเรื่องการแจ้งเตือนแบบหน้าจอลอยในขณะที่เราใช้งานเนี่ยมันจะเด้งดึงขึ้นมาแล้วก็มีการแจ้งเตือนซึ่ง กำลังดูหนังเพลินๆและอะไรเนี่ยอย่างเงี้ยนะกำลังดูหนังเพลินๆอยากจะปิดมันอ่ะพี่ไม่ใช่ว่าพี่อยู่ดีพี่มามาดังแจ้งเตือนให้รำคาญอะไรแบบกำลัง in love กำลังจะจูจุ๊บเลยติ้งนองโอ้โหเสียลมเลย <laughs> อันนี้แล้วแต่ถ้าอยากปิดการแจ้งเตือนนี้ก็กดเข้าไปในนี้อันนี้แล้วก็จะมีเรื่องการแจ้งเตือนตรงจุดไม่มีจุดมีจุดบนไอคอนอ่ะเวลาเวลาที่เรามีอะไรใหม่ๆเข้ามามีอะไรสักอันไหมเนี่ยโอ้ไม่มีเลยเว้ย เอามาสิ โอเค อ่ะมันจะมีจุดการไม่ใช่ถ่ายรอบเอาไปใหญ่แล้วโอ้พยันละโถ อ่ะมันก็จะมีจุดบนไอคอนอ่ะเป็นจุดไม่ได้เป็นตัวเลขนะอันนี้เครื่องสมาร์ทโฟน Xiaomi Redmi Note เก้า นี่ จุดบนไอคอนมันมีแค่จุดนะมันเป็นตัวเลขไม่มีอ่ะไม่เห็นไม่เห็นบางบางคนบอกแม่ทำไมมันเป็นยี่ห้อบางยี่ห้อเป็นตัวเลขอันนี้มันขึ้นกับมันขึ้นกับยี่ห้อพี่อันนี้เขาเขียนมาไงอะระบบปฏิบัติการนี่นะเขาเขียน Android ยังไงก็เป็นอย่างนั้นนั่นแหละแต่ว่าในเครื่อง Redmi Note เก้า ไม่มีมีแค่จุดแต่ถ้าไม่อยากได้จุดอ่าไม่อยากได้จุดอยากปิดการแจ้งเตือนแบบจุดอ่ะไม่ไม่จำเป็นต้องมีบนไอคอนก็ได้อันนี้ก็ปิดปิดอันนี้ได้ก็กดลงไปอันนี้เรายกตัวอย่างเวลากดเข้าไปนะคุณก็เอานิ้ว เดี๋ยวนะมีตั้งเวลาด้วยเดี๋ยวไม่ใช่ เดี๋ยวไม่ใช่ โอเคเราก็แตะลงไปอ่านี่แตะลงไปจึก ในนี้เนี่ยเป็นแบบปิดการแจ้งเตือนแบบหน้าต่างลอยขณะเราใช้งานอันนี้เนี่ย ปิดแค่ตรงนี้อ่ะเลือกปิดได้เลยไม่ปิดหน้าจอล็อกไม่ปิดสัญลักษณ์บนไอคอนอ่าแต่ปิดหน้าตอนไอตอนแจ้งเตือนตอนเรากำลังใช้งานเนี่ยโอ้โหไม่ต้องเตือนเลยน่ารำคาญอะไรอย่างเงี้ยเรามาปิดจากตรงนี้เราก็มาเลือกแอปที่เราต้องการอันนี้มันเปิดสักเกือบหมดเลยไหมเนี่ยโอ้โหก็มันก็ไม่หมดนะบางอันมันก็ไม่ได้เปิดอ่ะอืมไหนดูสิก็เยอะอยู่เหมือนกันนะที่ไม่ได้เปิดอ่ะเอาจะช่างเถอะถ้าอยากจะปิดอะไรเราก็ โอ้โหถ้าปิดโทรศัพท์แล้วเวลาใครโทรจะทำยังไง <laughs> ก็ไปเลือกปิดเอาปิดก็แค่อ่านในตรงไอ้ข้างหลังเนี่ยนะคุณก็ปิดเอาเนี่ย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 คุณก็ปิดเนี่ยเป็น อะไรจะปิดดีเนี่ย <coughs> ลองปิดสักอันแล้วกันอ่าลองปิดสักอันนี่กดปึ๊กปิด ไม่ต้องมาเสนอแน่อะไรทั้งนั้นนะอะไรอย่างเงี้ยนะอ่าอันนี้เราก็ปิดไปแล้วปิดไปแล้วมันก็จะไปอยู่ข้างล่างอยากจะไปเปิดก็ไปเปิดเอาให้มันเป็น สีฟ้าขึ้นมาก็แค่นั้นเองไม่มีอะไรมากมายก็ไปเลือกปิดเอามันปิดได้หลายอย่างโอ้ยเยอะแยะเลยนี่แถบการแจ้งเตือนมีอะไรอีกเนี่ยอ่าในลักษณะแถบการเดี๋ยวจะหาบอกไม่บอกอีกอ่ะแถบการแจ้งเตือนตรงนี้มันจะมีลักษณะที่ เอ่อเป็นของ Android เองมันจะเป็นแบบเนี้ยหน้าตาหน้าตามันอย่างเงี้ยเล็กๆเราผมมีความรู้สึกว่ามันเล็กไปอ่ะมันมองไม่ค่อยเห็นน่ะเราอยากได้ใหญ่ๆเตือนอะไรก็ให้มันชัดๆเต็มหูเต็มตาเลย <laughs> เราก็ไปเลือกให้มันเป็น เอ็ม ไอ ยู ไอ ของของมี่เขาเออนะหน้าตามันก็จะเออเต็มอกเต็มใจนั่นหน่อยไม่ต้องมา เอาแว่นขยายส่องดีไหมเนี่ย <laughs> อ่าแต่บางคนชอบเล็กๆอ่าชอบเล็กๆผมก็แนะนำให้ไปเลือกเป็น Android อ่าไปไปเลือกเป็น Android ตรงนี้ซะมันก็จะเป็นเล็กๆอ่านี่ก็แล้วแต่ตามใจอันนี้มันก็เป็นการตั้งค่า โปรดฟังอีกครั้ง ถ้าอยากปิดหมด ปิดจากการแจ้งเตือนตรงนี้ แต่ถ้าอยากปิดเป็นบางแบบ หน้าจอล็อก ปิดหน้าจอลอย เวลาใช้งาน หรือว่าปิดสัญลักษณ์บนไอคอน ก็ไปเลือกกดเอาก็แล้วกัน เลือกปิดได้หมด อยากปิดอะไรปิดเลยตามใจ เลือกเอาแล้วกัน อันนี้ก็เป็นการปิดการแจ้งเตือนของแอป ในเครื่องโทรศัพท์สมาร์ทโฟน Xiaomi Redmi Note เก้า มีให้เลือกเยอะมาก อยากจะปิดแล้วมันละเอียดไม่ใช่เยอะ มันละเอียดมาก เออ ละเอียด ละเอียดดี บางคนอาจจะถาม มันมีทุกยี่ห้อไหมหืมไม่อะพี่ มันไม่มีทุกยี่ห้อหรอกแบบนี้เนี่ย บางไม่มีไม่มีทุกยี่ห้อนะ ละเอียดอย่างนี้ไม่มี เพิ่งเห็นเนี่ยยี่ห้อ Redmi เนี่ย Xiaomi เนี่ยมีมีให้เรานะ แต่ว่าทำไมยี่ห้ออื่นไม่มีอ่ะ อันนี้มันขึ้นกับความใส่ใจของแต่ละยี่ห้อเขามีความใส่ใจที่ไม่เหมือนกันเสี่ยวเสี่ยวมี่เขามีความใส่ใจด้านนี้เขาก็ให้ด้านนี้มา เครื่องยี่ห้ออื่นเขามีความใส่ใจด้านอื่น เขาก็ให้ด้านอื่นมาซึ่งเสี่ยวมี่อาจจะไม่มีด้านนั้นก็ได้เออเพราะฉะนั้นที่ทำคลิปแบบนี้ก็เลยคุณได้รู้ว่ายี่ห้อนี้มีไอ้นี่นะยี่ห้อนั้นมีไอ้นั่นนะคุณก็ไปเลือกตัดสินใจเอาว่าอะไรที่คุณคิดว่ามันมันใช่สำหรับคุณคุณอาจจะได้รู้ว่าการแจ้งเตือนนี้ไม่ได้เรื่องสำคัญเลยอ่าไม่เรื่องสำคัญเลยคุณก็อาจจะไม่ใช่ก็ได้ใช่ไหมคุณก็ค่อยดูไปอะไรที่คุณว่าโหตั้งค่านี้ไม่มีไม่ได้เลยอันนี้คุณก็อาจจะมีวาสนากับยี่ห้อนั้นก็ควรไปใช้ยี่ห้อนั้นไงเอออันนี้ก็เป็นเรื่องที่ทำที่ทำเนี่ยทำทำเพื่ออย่างนี้นี่แหละ เพื่อให้คุณได้รู้ไม่ใช่ไม่ต้องไปเปลืองตังค์ซื้อทุกยี่ห้อไงแค่ดูคลิปวิดีโอก็รู้แล้วว่าอะไรมีไม่มีใช่ไหมแล้วค่อยตัดสินใจไปซื้อเอาอันนี้ก็เอามาฝากกันสำหรับการปิดการแจ้งเตือนของแอปในเครื่องโทรศัพท์สมาร์ทโฟน Xiaomi Redmi Note เก้า แล้วค่อยเจอกันในคลิปต่อไป ขอบคุณครับ